เอาละวันนี้นะครับเราก็มามุ่งหน้าสู่เกมที่ 3 ในวันที่ 3 กับการไต่ rank ขึ้นไปสู่ rank คอนนะครับนะ ไปเริ่มกันดีกว่าหวังว่าวันนี้เนี่ยจะได้เจอคนสักทีนะ ถ้าดูจากตอนกดเนี่ยเห็นไหมดูดิเฮ้ยเนี่ยมันมีรูปคนนะเว้ย แสดงว่าผมได้เจอกับคนแล้วครับโอเค เฮ้ยถ้าเจอคนก็หวานหมูนี่คิกซี่เหมือนเดิมครับแน่นอนว่าผมตั้งใจจะเล่นให้ คิกซี่เนี่ยเทพไปเลยนะผมกะว่าจะเล่นตัวนี้แบบช่วงแรกๆไปก่อนละกันนะครับนะ นี่ได้ skin ใหม่มาด้วยน่ารัก skin แจกฟรีครับ มาดูกันสิว่าเราจะเจอคนเมื่อไหร่เฮ้ยมีป่าแล้วครับ เฮ้ยผมเริ่มเห็นความหวังว่ะ ว่าวันนี้ผมจะได้เจอกับคนสักทีเว้ย เนี่ยยังมีคนมีชื่อคนเนี่ยดูดิ คนใจง่ายนี่ดูดิ แต่ว่าโล่แปลกๆละนะเห็นไหมแปลกๆละโล่ยังเป็นอย่างนี้อยู่ครับเฮ้ย มันใช่เหรอวะอยากเจอกับคนน่ะ
ยินดีต้อนรับสู่
ไม่อยากเจอกับบอทอ่ะ
ROV
ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆนะ มันเป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้โอเคแม่งสอนกูอยู่นั่นนะครับยังสอนกูอยู่เลยนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สอนกูเป็นเด็กเลยนะครับคือหรือว่าเราต้องเล่นให้พ้นแรงไอ้นี่ไปก่อนหนักกูว่าแล้วเดินมาอย่างนี้ก็เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลสมชื่อไหมล่ะมึงเดินมาทักกับกูอย่างนี้ก็แตกเลยครับมาอุ้ย มันจุก เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่บอทปะ หรือว่าไอ้นี่มันเก่ง หรือไอ้นี่มันคือคนจริงๆไอ้เนี่ยเฮ้ย ไม่แน่ไม่แน่เว้ยมันมีจงมีจุกว่ะ เฮ้ยหรือว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นคนจริงๆก็ได้นะเฮ้ยอ้าวเหยื่อตัวน้อยของข้าเหยื่อตัวน้อยของข้าขออนุญาตร้านนะครับเพื่อนนะหวานเต็มหวานเต็มเฮ้ย ไม่แน่ไม่แน่แต่ถ้ามันเดินมารุมกลางผมเมื่อไหร่ละก็นะกูว่าแปลกๆแล้วนะช้างมาแล้วช้างมาแล้วว่าไม่ใช่ละต้องใช่แน่ๆเอ้ย ว่าไม่ใช่แล้วเฮ้ย อะไรอีกกูไปฆ่าพ่อมึงนึงไง กูไปใครแค่พ่อมึงเหรอเฮ้ยกูไปฆ่าใครมาวะเนี่ย เฮ้ยทำอะไรผิดเนี่ยนุช เฮ้ยมาละแปลกๆละ โอ้โหอย่าปั๊มฮิวเดทเนี่ย โอ้โหเมื่อไหร่กูจะหลุดพ้นจากลูปแห่งการเจอบอทครับ แต่ก็ต้องเข้าใจแหละคือผม รู้แหละว่ามันต้องเจอกับบอทอะในช่วงแรกๆอะเนาะบางทีมนุษย์คนปกติเนี่ยเขาอาจจะ ข้ามขั้นไปอยู่กัน rank แบบ Silver Platinum กันหมดแล้วไงคือไอ้ผมมันเป็น player หน้าใหม่ไงที่อยากจะกลับมาเล่นไงเข้าใจไหม มันก็คงไม่มีมนุษย์คนไหนเล่นอยู่กับผมครับผมเข้าใจได้นะบางทีเนี่ยไอ้ก็อาจจะผิดที่ผมเองเนี่ยคือก็บ่นอะไรไม่ได้ถูกปะ ก็เราดันแบบว่าเพิ่งมาเล่นเนี่ยบางทีคนอื่นเขาอาจจะไม่มีใครอยู่ rank Bronze แล้วก็ได้ไงถูกปะ มีแต่ไอ้กากอย่างมึงอยู่ rank Bronze มึงก็เล่นกับบอทไปก่อนแล้วกันเข้าใจได้เข้าใจได้นะครับ หวังว่ามันจะมีคนที่ยังอยู่ rank Bronze มาเล่นกับผมบ้างนะ หรือว่าพวกนี้คือคนมั้ยแต่ไม่มีคนคนไหนแม่งเดินเข้ามา 4-5 คนมาลุมกลางหรอมั้งเกินไปเนี่ยมันเดินแบบไม่สนป้อมเนี่ยอย่างน้อยเป็นมนุษย์นะมันก็มีขอบเขตความจำกัดแห่งความบ้านะครับ ไม่ใช่มันจะบ้าเดินบุ่มบ่ามเข้ามาอย่างนี้นะ เนี่ยแจกกูแกแป๊บเดียวกู14 คิวนะครับ ก็เหลือเชื่อไป ที่เหลือก็ให้บอทฝั่งเราเนี่ยหรือทีมงานฝั่งเราเนี่ยถ่ายป้อมไปแล้วกันนะนี่มันคือแผนการอันช่ำชองของอ้วนี่ไงนะถ้าเราเลือดน้อยมันก็คือทำตัวน่าหิวไงไอ้พวกนี้มันก็ทำตัวน่ากินบอกเฮ้ยมันอยากกินคิกซี่จังเลยคิกซี่เลือดน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะวิ่งเข้ามาล่อซื้อกันเห็นไหม เนี่ยเราแค่ทำตัวหน้าล่อซื้อครับนี่ล่อซื้อไปฮะแล้วก็จุกจบเห็นไหม มันเป็น step อย่างนี้โอ้ นี่มันคือ combo เลยนะเนี่ยเราก็มีหน้าที่คิวไปก็คือเราคือตัวล่อนะครับส่วนเพื่อนก็คือตัวตีป้อมแค่นั้นเองนะไม่ยาก อุ้ยมาติมาติ โอ้โหมันได้ ulti กันแล้วครับมันได้ ulti กันแล้วโอ้ยกูแตก กูแตก กูแตกกูแตกเฮ้ยเกือบตายโอ้โหป่ามั่วไปหมดครับลนแถวบ้านเรียกลนเฮ้ย โอ้เซนินมาช่วยครับขอบคุณมากเพื่อนดันป้อมทีนะกลับบ้านก่อน ดูความพยายามของมันครับคือมันต้องการจะฆ่าผมมันถึงขนาดเดินคือกูว้าวกลับบ้านอ่ะเพื่อนเฮ้ยถามจริงนี่กูว้าวกลับบ้านนะเนี่ยดูดิความพยายามของมันคือถ้ากูยืนอยู่ในป้อมมันก็คือแบบ แรงแค้นอ่ะเหมือนแบบว่ากูเป็นขโมยสุมทรัพย์ของมันแล้วมันก็บอกข้าจะมาเอาสมบัติของเจ้าคืนใครเขาเป็นคนตั้งให้โปรแกรมบอทมันทำอย่างนี้วะ ROV มึงก็ใจร้ายกับบอทเกินมึงบางทีก็ทำให้บอทมันฉลาดหน่อยก็ได้คนบางทีเนี่ยถ้าเขามาเล่นกับบอทเขาจะได้สนุกไงแบบเฮ้ยโอ้ไอ้ที่ไม่ใช่ให้แม่งมาเดินลุมตี5คนกูจะบ้า ใครจะไปโง่เชื่อว่ามันคือคนวะ เหี้ยดูดิ ดูดิเนี่ยแม่งเดินไม่สนใครเลยเอาแต่กูเนี่ย เอ้ยหรือว่าบางทีเราอาจจะเคยทำเวรทำกรรมตั้งแต่ชาติไหนมาก่อนก็ได้นะครับ อาจเป็น เพราะเรา คู่กันนะตั้งแต่ชาติไหนโอ้โห26 คิวเข้าไปแล้วโอ้บ้าครับ บ้าไปแล้วนะครับนะปั๊มคิวเดทปั๊ม win rate ฟรีๆนะครับปั๊มโล่ตัวละครโอ้โหง่ายดายง่ายดายโอ้โหตายซะมึงอะไม่ยอมปานีอะดูดิ แม้แต่ monster เอ้ยไม่ใช่ดิแม้แต่ทีมกูเองก็ยังไม่ตีมันอะ โอ้โห เหลือจะเชื่อนะครับไม่เป็นไรนะครับช่วงแรกเราก็จะเจออย่างนี้แหละคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะอาจจะเจอบอทบ่อยไปหน่อยแต่ถ้าเราผ่านพ้น rank Bronze แล้วก็ไปสู่ Silver หรือไปสู่โกได้เมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าบางทีเนี่ย ผมอาจจะได้เจอคนสักทีนะ อาจจะใช้เวลาหลายวันแต่ถ้าผมชนะต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เฟี้ยวใช่ไหมล่ะ สถิติที่แบบไม่แพ้ติดต่อกันหลายๆเกมมันคงจะเท่น่าดูนะครับนะ ไอ้เหี้ย ตีป้อมก่อนมั้งเพื่อนตีป้อมมั้งกูตาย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 นี่ไงกูไม่ตายกูหลอกกูหลอกซื้อกูหลอกซื้อกูไม่ตายกูตายกูตายกูตาย กูตายแน่นอนกูตายแน่นอนจังหวะนี้กูตายเรียบร้อยมีโง่ให้ไปกูเตะมันไงก็แตกไปซะเจอบทฆ่าอีกแล้วครับท่าน รีบไปจบบ้านดีกว่านะผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเสียเวลานานนะครับสำหรับดาวฟรีอีกดาวหนึ่งนะ rank Bronze ก็ช่าง easy อะไรขนาดนี้การจะได้ขึ้น rank Bronze แต่ละทีนี่มันก็ง่ายง่ายนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคงจะมีพวกเด็กกระโปรงกากๆอยู่ rank Bronze เยอะนะกว่าจะขึ้นไปถึงบอล1บอล2ก็คงจะยากหน่อยแต่อันนี้ก็คง easy ครับจบเกมเลยละกันนะโอ้โหวันหมูวันหมูเฮ้ยมีคนพิมพ์ด้วยว่าสู้ไปด้วยกันครับคุณนะ ไอเฮียบอทหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะแต่ก็เหมือนเดิมนะครับโอ้ ได้ดาวฟรีแบบชิวๆอีกแล้วครับท่านนะครับนะโอ้ easy ว่ะ rank Bronze อะนะคือระดับฝีมือของผมเนี่ยมันอยู่ประมาณแบบพวก rank Gold Platinum อะไรเงี้ย การที่ผมมาเล่น rank Bronze เนี่ยด้วยความที่ผมเริ่มใหม่เนี่ยมันก็เลยแบบไม่ขนามือพี่หรอกนะไอ้เหี้ยกูเจอกับบอทก็ปากดีไปนะครับนะ โอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันถ้าชอบยิงกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามมาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะครับหวังว่าเราเนี่ยจะผ่านพ้นจากการเจอบอทแล้วไปเจอคนสักทีนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.